ก้าวข้ามขีดจำกัดซะ ตั๋ว สิบห้า ใบรอเพื่อนๆอยู่ แพ็คสุดคุ้มที่คุ้มมากที่สุดในเกม สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Black Clover M และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Black Clover M Ragnarok Origin Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่แฟนเพจ PowerPay หรือแอดไลน์ at PowerPay ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ใน part นี้ผมก็จะมาแนะนำแพ็คสุดคุ้มที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด และก็เติมง่ายมากๆ เราจะได้รับตั๋วถึง สิบห้า ใบ ก็ให้เราเข้ามาที่เว็บไซต์นี้นะครับ เติมเกม ดอท คอม ของทาง Garena เลือกในส่วนของ Black Clover M นะครับ ด้านล่างตรงนี้ได้เลย เลือกใส่ไปครับ ไอ ดี ของผู้เล่น ไอ ดี ผู้เล่นตรงนี้ ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้ามาที่รูปโปรไฟล์นะครับ แล้วก็ copy เอ ไอ ดี ก็คือเราไม่ต้องล็อกอินเข้ารหัสเลยนะ เราแค่ copy เอ ไอ ดี จากตรงนี้นะครับ จากนั้นเนี่ยก็เข้ามาสู่หน้าเว็บไซต์ ใส่รหัส เอ ไอ ดี ของเรากดเข้าสู่ระบบ แค่นี้ก็จะเป็นการเข้าสู่ระบบเรียบร้อยแล้ว เราสามารถเช็คดูได้นะครับเนี่ยเห็นไหมเมื่อเราเข้า ไอ ดี มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็มาดูแพ็คด้านล่าง แพ็คของเขาเนี่ยก็จะมีแพ็กเกจต่างๆ มากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการเติมเงินและได้ Black Crystal หรือโปรโมชั่นแบบจำกัดเวลานะครับ อันนี้เดี๋ยวผมซูมออกมาให้ดูก่อน มีเติม Battle Pass นะครับ แพ็คอัปเดตซีซั่น แพ็คหินปลุกเสก แพ็คเปลี่ยนค่าสถานะรองของอุปกรณ์ แพ็คซีฟู้ดกุ้งถัง และยังมีแพ็คอื่นๆอีกมากมาย แพ็คที่สำคัญที่เราจะได้รับตั๋ว สิบห้า ใบ ก็จะอยู่ตรงนี้เลยครับ นี่ครับ ซึ่งเราจะเติมได้ หนึ่ง ครั้งต่อ หนึ่ง บัญชี หรือ หนึ่ง ไอ ดี นะครับ จะเติมได้แค่ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น เขาจะขึ้นแบบนี้เห็นไหมฮะ สินค้าที่เลือกตั๋วอัญเชิญ สิบห้า ใบ บวกน้ำยา อี พี สิบ ขวด บวก ยู อีก ห้าหมื่น จำกัดการซื้อ หนึ่ง ครั้งเท่านั้น ถ้าเราซื้อ สอง ครั้งอาจจะต้องรอเงินคืนนะครับ ซึ่งการซื้อเนี่ยการเติมเราก็จะมีเติมด้วย Shopee แต่ของบางอย่างอาจจะเติมได้เป็นบางอย่าง และแพ็กเกจเติมด้วยแอปธนาคารต่างๆ บัตรวีซ่านะครับ มี True Money แต่ True Money เนี่ยจะเลือกแพ็กเกจไม่ได้ แต่ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์เติมเงินสามารถเติมได้นะครับ แต่แพ็กเกจราคาก็จะสูงเพิ่มขึ้น จากเดิมจะอยู่ที่ เก้าสิบ ใช่ไหมครับ ก็จะเป็น เก้าสิบเก้า บาทนะครับ เอ เอส ก็เหมือนกันนะ อยู่ที่แพ็คด้านล่าง True ก็เหมือนกันนะครับ หรือจะเป็นเชลสามารถใช้เชลหักได้ ฉะนั้นในส่วนนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราเลยนะครับ ว่าเราเนี่ยจะหักด้วยธนาคาร Shopee หรือว่าจะเป็นเงินในมือถือ แต่ต้องเป็นรูปแบบการเติมเงิน เมื่อเราเติมเรียบร้อยแล้ว เราก็จะได้รับของ ซึ่งแน่นอนแพ็กเกจพวกนี้ก็จะถูกมากกว่า ถ้าเทียบกับเติมแพ็คอื่นๆ เพราะอย่างน้อยแพ็คที่ได้ สิบห้า ตั๋ว ก็จะอยู่ประมาณตกตกสี่ห้าร้อยแล้วนะครับอ่ะอย่างเช่นแพ็คอันเนี้ยห้าตั๋วหนึ่งร้อยห้าสิบ อันนี้ ห้า ตั๋ว สองร้อย หรืออย่างอันนี้นะครับ ยี่สิบ ตั๋ว เจ็ดร้อยห้าสิบ ฉะนั้น สิบห้า ตั๋วเนี้ยถือว่าคุ้มมากๆ ก็แนะนำให้เพื่อนๆไปก้าวข้ามขีดจำกัดซะอย่าลืมไปเติมเงินนะครับ ยังไงสำหรับ part นี้ก็มาแนะนำประมาณนี้ว่าเราควรจะต้องเติมยังไงนะฮะ หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆกันสักเล็กน้อย ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด subscribe หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ บ๊ายบาย ไปแล้วครับ